เอาตรงนี้จ้ะพี่น้อง อ๊าด สวยงามแท้ สวยมากเลย มันเป็นเขาเจะคล้าของดอกค่ะเขาเจะคล้าของบกล้าทายมีแต่หญ้าเพราะว่าเป็นเขาวานอันนี้เพิ่นดำเอาเนาะจ้ะ เพิ่นดำเอาเพิ่นขยัน เจ้าของถึงขยันก็เฮ็ด บ่ได้คือเขาจ้ะ ดู ความสวยงาม นี่ มาถึงแล้วดอกเพิ่นจนโลนหมดเลยพี่น้อง พอรถเสียดายดีจอบจอบเพิ่นบ่ออกดอกจักเถื่อ หางหมาจอก หรือว่าต้นใบขี้นอนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่น ต้นแถวนี้เพิ่นหลายเนาะจ้ะ เวลาเพิ่นออกดอกเพิ่นจะสวยมากเลยนี่นี่ต้นนี้ยังไม่หมด ความสวย อี ยังมีให้เราเห็นอยู่พี่น้อง โอ้ยกิ่งใหม่เจ้ากะ ยังมาคูเอาดอกเนาะ นี่ สวยมากเลยใบขี้หนอน ต้นหางหมาจอกจ้ะพี่น้อง นี่ เพิ่นกำลังจะออกช่อก็มีจ้ะโอ้ยเพิ่นเสียดายเพิ่นไม่ออกพร้อมกันเนาะ แถวนี้บริเวณนี้ นี่ที่ไหนพี่น้องงามบ่ สวยมาก สวยจริงๆเลย อืม ปุ่น ที่เพิ่น นี่ ออกดอกอุ้ย สวยมากอือหือ สวยเหมือนปุย ปุยฝ้ายปุยนุ่นนี่ ตรงนี้ก็ออกดูสิคะ โอ้ยกับจะเป็นไปงัดก็กุกใหม่เนาะจ้ะ นี่มึงตีละ พี่น้อง ที่หางหมาจอกอีเลยจ้ะนี่ นี่ หางหมาจอกใบขี้นอน เอิดว่าใบขี้นอนก็คือแล้วเฮา คนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณเราจะเพิ่นเอาไป อัน ใส่ ในไหปลาร้าเนาะ เวลาหนอนมันมาเกาะที่ใบก็จะทำให้หนอนไปไม่ได้ มันก็จะติดตายอยู่ที่ใบนี่ ใบข้างในจะเป็นสักๆจ้ะพี่น้อง ข้างในจะเป็นสักๆ เป็นแบบ สามารถ เพราะหนอนมันตัวอ่อนเนาะพอ มาติดตรงนี้แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะเลื้อยไปได้จ้ะพี่น้อง โอ้ยคืองามเท ฮัลโหลอันซ่อนเจ้าผู้น่ะ เป็นผู้น่ะ มีที่นี่ที่เดียวเลยจ้ะพี่น้องที่ว่าหลายที่สุดที่เห็นมาเนาะจ้ะ หางหมาจอกนี่จ้ะ นี่ ไป พามาชม ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งสมุนไพร นะคะ ความรู้ด้านสมุนไพร นี่ หางหมาจอกพี่ แถวนี้ขั้นแท่หน้าขั้นนี้เป็น ก็คือ นี่ตะหางหมาจอกจะพี่น้องเลี้ยวไปทางใดก็ได้ เพิ่นอัน เพาะพันธุ์นอกบริเวณนี้เพิ่นขยายพันธุ์ ดอกที่เพิ่นแห้งแล้ว ไอ้เกสรหรือ เมล็ดเพิ่นก็จะปลิวไปเวลา ฝนตกน้ำไหล ไหลไปทั่วบริเวณนี่เพิ่นก็เลย ไปงอก ตลอดขั้นแท้เลยจ้ะ เป็นใหญ่ๆไปผุนจะจนสุดขั้นแท้ผุนเลยจ้ะ โอ้ เสียดายที่ว่าเพิ่นออกดอกปีละครั้งเนาะจ้ะ ออกดอกปีละครั้ง ถ้าออกดอกตลอดเราก็ เอาไปปลูกเป็นไม้ประดับได้เลยนะคะ สามารถเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับได้เลยค่ะ